สวัสดีครับ อยู่กับผม JOHN Racing นะครับ ทุกคนครับ อาการนี้มันเป็นยังไงครับ อาการมันบิดไม่ขึ้นครับ ทุกคนก็ลองฟังดูนะครับ แล้วก็บอกผมหน่อยครับ ว่าอาการเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ
เพราะ
โอ้ย เดี๋ยว
ทายที่หลังทายที่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัพวิดีโอกันได้เปล่า
ตัวที่ไอ้ บ่ขึ้นวะไปซาๆก็ได้
พอแล้ว
พอเอารถมาลองเสร็จนะครับ เราก็กำลังกลับบ้านกันนะครับ อาการมันก็จะแบบนี้นะครับ เสียงมันขาดๆนะครับ กระตุกกระตุกนะครับ และก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าทุกคนนะครับ ถ้าคนไหนรู้นะครับ ก็ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ และก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ